สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ นี่เราก็ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเดือนช่วงเขาเรียกว่า vacances นะคะ ก็คือเป็นฤดูการท่องเที่ยวของ ทางแถบยุโรปกันนะคะ คราวนี้ ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ เราก็ปิดประเทศมาก็เป็นเวลา 1 ปีครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็คือเปิดประเทศแล้ว แต่ว่าจะต้องเดินทางด้วยการใช้ ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าสำหรับคนที่ได้วัคซีน 2 โดสแล้วนะคะ ก็จะได้รับเป็น Certificate นะคะ เป็น EU Digital COVID Certificate นั่นก็คือการเดินทางโดยใช้ เหมือนกับพาสปอร์ต วัคซีนเนี่ยนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ถ้าเกิดใครไปร้านอาหารหรือว่าอะไรเนี่ย จะต้องมีตัวนี้นะคะ หรือไม่งั้นคุณก็ต้องไปแหย่จมูกทุก 3 วันถึงจะได้มีโค้ดแบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะเดินทางไปที่เวนิสนะคะ โดยปกติแล้วที่แรกว่าเราจะไม่เดินทางไปที่ไหน แต่ว่ามันช่วงฤดูร้อนท่องเที่ยว อดกลั้น อดทนมานาน เราก็เลยจะไปเที่ยวเวนิสกันค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการใช้ ตัวนี้ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันจะยุ่งยากขนาดไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วเจอกันนะ เรียบร้อย เกือบบ่รอด โอ้ย วิ่งค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ โอ้โห บอกว่าจริงๆว่าเหนื่อยมาก เพราะว่ามันเกิด ฉุกเฉินอุบิเหตุ หลายอย่างเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วก็ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ จากสนามบินชาร์ล เดอโกลถึงสนามบินมาโคโปโล ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสนะคะ จากสนามบินจะเข้าไปที่สวานิเซียนะคะ เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่รถบัสเราต้องถามนะ เพราะมีหลายยี่ห้อมากเลย เราซื้อตั๋วยี่ห้อไหนก็ต้องขึ้นยี่ห้อนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ลงเรือเพื่อจะเดินทางไปที่โรงแรม นี่เราก็เช่าโรงแรมอยู่ที่แซงมาโคก็ไม่ทราบเหมือนกันมันอยู่ตรงช่วงไหนของเวนิสนะคะ แต่เขาบอกว่านั่งเรือนี้ไป ความจริงเนี่ยมันมีเรือจากสนามบินเขาเรียกเป็นแท็กซี่เรือนะคะ จากที่สนามบินมาที่โรงแรมหรือว่าเขาจอดตามจุดต่างๆ แต่ว่าเราเลือกที่นั่งรถบัสแล้วก็มาต่อเรือ นะคะ ก็ แต่บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจนะคะกับที่เวนิสนะคะ เพราะว่าเราเห็น วิวมันค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตา ตอนนี้เราก็ขึ้นจากเรือแล้วนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่โรงแรม ตรงนี้เขาเรียกว่า แซงมาโค นะคะ แซงมาโคแซงมาโคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางเดินเพื่อจะหาโรงแรมนะคะ ตามที่อยู่ที่เราได้เช่าโรงแรมไว้ ต้องบอกเลยว่าเวนิสนี่ไม่มีรถนะคะ ไม่มีรถมีแต่เดินทางโดยเรือนะคะ เรามาถึงตรงนี้เราก็ ค่อนข้างที่จะเช่าโรงแรมอยู่ใจกลางเลยนะคะ เดินหาโรงแรมก่อน ตอนนี้เราก็ออกจากโรงแรมนะคะ เราเจอโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ออกจากโรงแรมเราก็มาเดิน เลาะหาของกิน ก็มาเจอร้านพิซซ่า ค่ะก็สนนราคาก็ไม่แพงนะคะ ดูสิคะ น่าทานไหม ร้านพิซซ่าร้านนี้นะคะเขาขายปัดแห้งด้วย คือเส้นสปาเกตตี้แห้ง แต่เราก็ต้องอดไม่ได้เนาะ ขอชิมก่อน พิซซ่า 3.50 ยูโรที่เวนิสนะคะ มาดูเขาว่ามันจะน่าทานไหม กลิ่นโฟมาดหอมมาก ลองชิมดูนะคะ อร่อย แป้งบางกรอบ คำที่สอง <laughs> อร่อยค่ะ ราคาไม่แพง จับต้องได้ 3.50 ยูโร กับพิซซ่า1ชิ้น โอเคค่ะจะทาน หลังจากชิมพิซซ่าเสร็จนะคะ เราก็เดินวนรอบๆที่เก่า วนไปวนมา ก็มาที่ ตรงนี้เขาเรียกว่า Place Saint Marco นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยอะ เมื่อสักครู่นะคะที่ไปชิมพิซซ่านะคะ เป็นอาหารเขาเรียกอะไรนะ เป็นชิมแต่คราวนี้อาหารหลักนะคะดูนะคะ เป็นพิซซ่าไม่ใช่เป็นสปาเกตตี้หมึกดำ กับปลาหมึกนี่น่ากินไหมเดี๋ยวเราจะชิมดูว่าอร่อยไหม ชิมดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เขาเรียกว่า original ของที่สปาเกตตี้เลยเพราะว่าถึงที่เลยเราต้องกินปัสนะคะ แล้วก็อาหารทะเล เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชิมอาหารทะเลที่มูลาโนแต่วันนี้เราชิมนี่ก่อนนะคะ หอม อร่อยนะ มันนัวๆแล้วมันหอมกลิ่นแบบอะไรไม่รู้ ใช้ปากกัน <laughs> รู้สึกจะกระเด็น มันนัวไปถึงเส้นเลยมัน กระเด็น อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย มันจะมีกลิ่นของ ไวน์ขาวเข้าด้วย แล้วก็ นัว เขาเรียกอะไรน้ำดำของปลาหมึกอะ สรุปว่าอร่อย อันนี้การันตีความอร่อย โอเค ที่เวนิสนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเดินทางโดยใช้เรือเป็นซะส่วนใหญ่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะมูราโนนะคะ โดยการรอซื้อตั๋วเรือ1วันนะคะ ก็สามารถเดินทางได้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่ม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะมูรา โอ้โห55แพงไปป่ะ ชุดมันเหมือนคนแก่เนาะ โอ้ยร้านเย็น
Non è che sia aria condizionata, non è che sia posto
Guarda,
non è sicura.
In casa.
เกาะนี้นะคะขึ้นอันนี้มันอัดหรือยังเนี่ย อัดหรือยังเนี่ย
Ouais, je crois.
เกาะนี้นะคะขึ้นชื่อด้วยเป็นเส้น sorry เกาะนี้นะคะขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องผ้าลูกไม้นะคะ และเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะ ลักษณะของตัวบ้านโอ้โหนี่คือสัญลักษณ์ของอิตาลีตากผ้าอยู่ตรงริมหน้าต่าง
เกาะบูราโน่นะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากเวนิสนะคะ ในตัวเวนิสก็คือ 1 ชั่วโมง 10 นาทีนะคะ มาถึงที่เกาะนี้นะคะ แล้วก็ ที่เกาะบูราโน่นะคะ ก็สังเกตดูนะคะ จะเป็นบ้านเรือนก็จะเป็นสีลูกกวาดนะคะ หลากสีเลยค่ะ น่ารักนะคะ เกาะนี้ เป็นสีลูกกวาดสลับสีกันนะคะ ตัดกับท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ
ถ่ายให้มั้งหน่อยสิ
D'accord, attends, j'enlève la cachette. Tu sais qu'on te voit pas parce que t'es à contre-jour.
ข้างหน้านะคะไม่ใช่หอเอ็นพิซซ่านะ แต่เป็นอบบดเอ็นนะคะ ที่เขาเอ็นนี้เพราะว่าเขาอยู่ มันก็อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แล้วก็มีน้ำทะเลมันจะหนุนขึ้นมาทำให้ พื้นข้างล่างมันไม่แน่นนะคะ มันก็จะทำให้บ้าน หรือว่าโบสถ์เนี่ยเขาก็จะเอียง
ที่เกาะบูราโน่นะคะ จะเหมือนที่เวนิสนะคะ ก็คือไม่มีรถนะคะ ก็ใช้เรือ เดินทางโดยเรือนะคะ ก็จะมีสะพาน เป็นตัวเชื่อมเหมือนที่เวนิสเลยค่ะ แตกต่างกันตรงที่ว่าที่เวนิสจะเป็นเหมือนเมืองเก่าๆ แต่ที่เนี่ยจะเป็นเมืองชาวประมงนะคะ แล้วก็มีบ้านก็สีสวย น่ารัก
นี่เราแวะมาที่ร้านอาหารของที่เกาะนี้นะคะ ก็อยากจะมาลองชิมดูว่ามันมีอะไรทานบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ แซนด์วิชอันเบลเลอร์เลย ราคาไม่แพงมากนะคะ ถ้ามาก็ลองแวะๆมาชิมดู อยู่ที่
ร้านนี้ก็ตกแต่งน่ารักนะคะ แต่ไม่ได้เป็นรีสอร์ทแบบอะไรหรูหรา ก็เหมือนกับเป็นร้านนั่งดื่มกินมีพักผ่อนนะคะ มีของทานเล่น แล้วก็มี น้ำดื่ม เราก็สั่งริม เขาเรียกอะไรนะ น้ำเลมอน มาชิม
เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อร่อยไหม มันก็เครื่องทะเลของทะเลอ่ะเขาเอามาทอดนะ แล้วก็มีบวบมีแครอท ก็ปลาหมึกทอดกรอบใส่เกลือนี่แหละค่ะ เอ๊ะมีแต่ปลาหมึกกับกุ้งน้อย <laughs> กรอบๆเค็มๆเหมือนน่าจะเป็นของแกล้มมากกว่า ก็อร่อยอยู่อะเค็มๆ เดี๋ยวลองบีบมะนาวดูว่ารสชาติมันอาจจะเปลี่ยน บีบมะนาวแล้วอร่อยขึ้นนิดนึง โอเคค่ะ ก็ใช้ได้อยู่ ไม่ถึงกับเลิศเลอ perfect ก็โอเคค่ะ เอาว่ากินหญ้ามาราดล่ะ
ที่เกาะบูราโน่นะคะ บูราโน่เนี่ยนะคะ ก็ อันนี้คือบ้านเรือนจริงๆนะคะ แต่ว่าสังเกตดูเขาจะมีม่านปิดตรงหน้าบ้านนะคะ คิดว่า เป็นเมืองที่เป็นเกาะที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ก็สังเกตดูว่าเขาก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่ เขาก็เลยปิดม่านไว้นะคะ เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาก็ชอบชะโงกไปดูอะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วเพื่อจะเดินทางกลับ หลงคักครับ หลง หน้าตามันเหมือนกันหมดเลยอะ เราก็ คิดว่าตรงนี้มันจะใกล้ๆโรงแรม แต่มันไม่ใช่เลยอะ เห็นฝั่งตรงข้ามไหมคะ เป็นสุสานนะคะ เพราะตะกี้เรานั่งเรือผ่านมาเป็นสุสาน พอดีเราถามคนแถวนี้ว่าโรงแรมไปอยู่ตรงไหน ไปทางไหน เขาก็บอกว่าเดินไปได้ ก็เดินมา อ้าว มาเจอโรงพยาบาลซะอย่างนั้นน่ะ ดูท่าทางแล้วมันก็ไม่น่าใช่ทางกลับโรงแรมนะ แต่แล้วก็ดีอย่างหนึ่งเราได้มาเห็นโรงพยาบาลที่นี่เขาก็ใช้การสัญจรโดยใช้ทางเรือ ตอนนี้เราก็ได้ลงเรือเรียบร้อย คิดว่าคงจะไม่หลงนะเนี่ย
เมลานี่เหนื่อยแล้ว เมลานี่อยากนอนแล้ว โอเค
ถึงแล้ว ไม่หลงจริงๆด้วย ถึงแล้วนะคะ ที่ท่าเรือ
กลางคืน ถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้ดูตรงนี้เลยใกล้ๆ เห็นเรือกองโดล่าไหมคะ พรุ่งนี้เราจะมานั่งเรือกองโดล่ากัน อย่าตกน้ำนะ ตอนนี้เขาปิดเรือแล้ว นี่คือบรรยากาศตรงที่เรียกว่าแซงมาโก้นะคะ สวย พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เวนิสตอนกลางคืน อ๋อ งง เพราะว่าไม่เห็นเมลานี่ พรุ่งนี้เราต้องมาดูว่าเรามีแท็กซี่ไปสนามบิน เพราะว่าเครื่องบินออกตอน 7 โมงเช้า เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปดู จะเดินไปดูพรุ่งนี้ใช่ไหม เดินมั้งเนาะ เดินมั้งสิคะ โอเค ร้านขายของที่ระลึก อ้าว แว่นตานี้สวยจัง ขายแว่นตา เอ๊ะ ใจเดียวกันเลย ไหนลองใส่ดูสิ อ๋อ โควิดค่ะ เชื้อกลัวเสนั่นมันจะสวยกว่า มันเล็กๆ น่ารักกว่า ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มแล้ว เดินทางกลับโรงแรม
ร้านนี้นะคะเป็นร้านดังคนเขาต่อคิวยาวเหยียดเลยอะแต่เราโชคดีได้เข้ามาโดยที่ไม่ต้องจอง ก็มาชิม อันนี้มันเหมือนแป้งทอดนะคะ แล้วก็มีเป็นใส่พวกชำบง แล้วก็มีพิสตัชนะคะ แล้วก็มีปลาเค็มเป็นของอองเท แล้วก็นี่พิซซ่าที่เราสั่งมานะคะ แต่บอกตรงว่าไม่ชอบเลยอะหรือว่าเป็นเพราะเราอิ่มเกินไปหรือเปล่า เพราะกุ้งมันเหมือนกุ้งไม่สุกอะ หลังจากทานเสร็จนะคะ เราก็เดินทางที่จะกลับไปพักผ่อนที่โรงแรม แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ นี่ก็บรรยากาศตอนเย็นนะคะที่แซงมาโครนะคะ เย็นมากเลยนะเนี่ย